มีใครเป็นอากาเซ่บ้าง มีใครเป็นอากาเซ่บ้างหรือเปล่า
เข้าใจความรู้สึกเลยใช่ไหมคะ
เข้าใจเออเออ
ผมเข้าใจความรู้สึกมากๆเลย คือผมอะตั้งแต่ แปดโมง
อ๋อ
เออ
ผมมาตื่นเช้าอยู่แล้วผมไปวิ่ง แปดโมง คือวิ่งตอนเช้าเสร็จปุ๊บเสร็จเจ็ดโมง ผมก็คือวันนั้นคือแบบบอกผู้จัดการเลย ไม่ต้องรับงาน มีงานอะไร ไม่ต้องรับ ไม่ต้องรับเลยวันนั้น คือเว้นไว้เลยวันหนึ่ง ก็คือแบบมารอตั้งแต่แปดโมง กดบัตรคิวเก้าโมง เก้าโมงเสร็จ ต้องรอคิวอีกสิบโมงถึงจะได้กดสิบโมงก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆนะ ต้องรออีกผมทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad ทั้งคอม แล้วก็น้องเพื่อนน้องอีก แล้วก็กดไปเสร็จ พอเข้าไปได้เสร็จโคตรดีใจเลยแบบพอกดปุ๊บ ที่นั่งนี้คุณเลือกซ้ำคืออะไรวะ แล้วที่นั่งมันว่างเปล่าอยู่อะมันเป็นที่นั่งแบบว่างเปล่าเหมือนคนจองตั๋วหนัง ซึ่งแบบมันไม่มีแต่มันกดเข้าไปที่นั่งมันมีคนเลือกแล้ว เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว เข้าไปก่อนจนตั้งแต่แบบเหลือประมาณแบบโซนแล้วแบบร้อยที่ แปดสิบกว่าห้าสิบกว่าสักพักเหลือศูนย์ที่เอ้าหมดแล้ว
อืม
สรุปไม่ได้เลือก ไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไร รอบ local ไม่ได้ เรารอช่วงบ่าย
อืม
รอบอินเตอร์ ก็เลยรอรอบอินเตอร์อีกทีหนึ่งก็เลยแบบ ก็เลยพยายามกดกับน้อง ก็เลยตั้งใจเลยคราวนี้เอาดีๆ คือเราก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ไป ถ้าได้ก็คือต้องไป
อืม อืม
แต่ก็ขอให้ได้ แต่พอไปกดเสร็จปุ๊บนกแม่งไม่บินเลย ผมไม่เข้าใจเลย
นกสตาร์ฟไว้เหรอ
นกแม่งให้หัวใจอยู่อย่างนั้นแหละ แม่งไม่ไปสักที ผมแบบอะไรวะมึงบินให้กูหน่อย บินบินให้ผมหน่อยนิดนึงก็ยังดี ให้เป็นชื่นใจ แล้วยิ่งไถกับ X เข้าไปคือแบบทำไมนกคนอื่นมันไปไวจังเลยว่ามันใช้เน็ตอะไร อย่างเงี้ยผมก็แบบอะไรวะ แบบจนกระทั่งแบบ แล้วสุดท้ายก็ก็ได้
อื
อ่า
ม
สมหวังวันวันไหน
แต่ก่อนจะได้ แต่ก่อนจะได้ กดไปแล้ว กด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 เสร็จไปถึง ไปถึงอ่าช่องใส่บัตรเครดิตจ่ายเงิน เด้งออก ตอนนั้นคือแบบอะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็ผลสุดท้ายก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับ
เรียกว่าก็คือฝ่าฟันสุดๆสำหรับภารกิจนี้
ใช่ใช่ผมเข้าใจเข้าใจทุกคนนะครับ ใครใครที่เป็นอากาเซ่ผมเข้าใจ